มื้อนี้สิเอาขนมมาให้สู่พี่น้องเบิ่งว่ามันคือขนมอิหยัง นี่ ซื้อมา เขาบ่บอกว่ามันเป็นขนมอิหยัง เขาบอกแค่ว่าขนมตา มีนตา มันเป็นแบบนี้พี่น้อง มันเป็นแบบนี้ กระจุ๋มกระจิ๋มแบบนี้ มันบ่บอกว่าเป็นอิหยัง มันเป็นแบบเม็ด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 ขาวๆ แบบนี้ คืออิหยัง ซิมเบิ่งกันนะ กะละแมบ่ ถ้ากะละแมเป็นหยังต้องแพ็คมาแบบนี้ แบบนี้ คือเหม็นๆ วะ มันส้มๆ มันคืออิหยัง บักขามบ่ หรืออิหยังนี่ อิหยังน้อ มันน่าจะเป็นผลไม้กวน แต่บ่ทันได้ฮู้ว่า ผลไม้ชนิดนี้คืออิหยัง เปรี้ยวๆ แล้วก็มีเม็ด เม็ดขาวๆ เต็ม มันคืออะไร เอ๊ะ มันคืออะไร สตรอเบอรี่บ่ มันมีเม็ดๆ เหมือนสตรอเบอรี่เหรอ แต่มันคือกลิ่นบ่คือสตรอเบอรี่อะ มันคืออิหยังพี่น้อง บอกข้อยแหน่ ผู้ใดเคยกิน มันคืออิหยัง